สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิสิตา เจริญสุการ นักศึกษาสาขาวิชาประมง ชั้นปีที่สองค่ะ โครงการหารายได้ระหว่างเรียนคณะทรัพยากรธรรมชาติ ในการเลี้ยงปลาหมอยักษ์สู่เศรษฐกิจอาเซียน ในการในโครงการนี้นะคะ มีผู้สนับสนุนคือสถาบันการเงินเพื่อพัฒนาธุรกิจภายในมหาวิทยาลัยค่ะ นี่ก็คือสมุดรายงานการเงินประจำตัวสมาชิกของพวกเรานะคะ โดยที่พวกเราจะทำการเลี้ยงปลาหมอยักษ์ภายในหนึ่งปีนะคะ จะเลี้ยงปลาหมอยักษ์อยู่สองรุ่นค่ะ รุ่นละสี่เดือน เงินที่ทำการเลี้ยงปลาหมอยักษ์ทั้งหมดนะคะ จะเข้าบัญชีของเราค่ะ ในตอนนี้นะคะ สมุดบัญชีของดิฉัน มีเงินออมสวัสดิการอยู่ สามร้อยหกสิบห้า บาทค่ะ และมีเงินออมค่าหุ้นอยู่ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บาทค่ะ ซึ่งดิฉันนะคะตั้งใจไว้ว่าจะไม่ถอนเงินส่วนนี้จนกว่าจะเรียนจบค่ะ เพราะว่าจะนำเงินส่วนนี้นะคะ ไปใช้เมื่อรับปริญญาค่ะ เป็นการแบ่งเบาภาระของพ่อแม่และครอบครัวค่ะ ดิฉันต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ทุกท่าน และขอบคุณสถาบันการเงินที่มีโครงการดีๆอย่างนี้มาให้พวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ